หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่า ชีวิตที่ดำเนินไปด้วยศีล สมาธิและปัญญา คือชีวิตที่มีความมั่นคง สงบ และมีความหมาย วันนี้อาตมาขอนำเสนอเรื่องเล่าธรรมะ ที่สะท้อนหลักคำสอนนี้อย่างชัดเจน เดี๋ยวอาตมาจะเล่าเรื่อง ช่างไม้กับพระภิกษุให้ทุกท่านได้รับฟัง หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีช่างไม้นามว่านายดี เขาเป็นช่างไม้ฝีมือดี มีบ้าน มีครอบครัวพร้อม มีลูกชายวัยรุ่นคนหนึ่งชื่อหนุ่ม วันหนึ่งนายดีพาลูกชายไปกราบหลวงพ่อที่วัด ขณะเดินกลับลูกชายถามว่า พ่อครับ ทำไมหลวงพ่อจึงดูสงบ ไม่โกรธใคร ไม่หงุดหงิดเลย นายดีตอบว่า เพราะหลวงพ่อท่านมีปัญญาเป็นผู้นำ ท่านจึงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรอบตัว ลูกชายเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถามต่อ แล้วผมจะมีปัญญาได้อย่างไร พระภิกษุสอนลูกศิษย์ เมื่อกลับถึงบ้าน นายดีเล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อฟัง วันรุ่งขึ้น หลวงพ่อจึงชวนเด็กหนุ่มออกเดินป่า ระหว่างทางหลวงพ่อถามว่า ถ้าเจ้าหลงป่า เจ้าจะเดินยังไง เด็กหนุ่มตอบว่า ผมจะฟังเสียงลม หันหาทิศ หาแสงแดดครับ หลวงพ่อจึงว่า ดีแล้ว นั่นคือปัญญาที่อาศัยสติ รู้ว่าเราหลงทาง และปัญญาใช้เพื่อหาทางกลับบ้าน จากนั้นท่านกล่าวธรรมบทว่า ปัญญานรานัง รตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของมนุษย์ โย จ ปุพฺเพน ปาจเจกัง กตวา ปจฺฉานตาปติ ผู้ใดใช้ปัญญาใคร่ครวญไว้ก่อน ย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง ชีวิตจริงกับปัญญา ชีวิตของเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุ ใจคนเราง่ายต่อการหลงทาง คนที่ไม่มีสติก็มักเดินตามอารมณ์ คนที่ไม่มีสมาธิก็ถูกความคิดมากมากวนใจ แต่ถ้ามีปัญญานำทาง เราจะรู้ว่า อะไรควรทำ อะไรควรงด อะไรจะพาไปสู่ความเจริญ และอะไรคือสิ่งลวงที่ดูดีแต่ไร้สาระ สรุปแนวทางดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา มีสติในทุกขณะ ฝึกรู้ตัวไม่ประมาท ไตร่ตรองก่อนตัดสินใจ ไม่เอาอารมณ์นำหน้า รู้จักเหตุผลของการกระทำ ไม่ทำตามคนอื่นโดยขาดปัญญา แยกแยะผิดชอบชั่วดีด้วยใจที่สงบ โย จ วิญญูปุริโส ผู้ใดเป็นบัณฑิต รู้ผิดชอบชั่วดี ผู้นั้นย่อมดำเนินชีวิตอย่างไม่ตกต่ำ บทส่งท้าย ปัญญาไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่เกิดจากการฝึกตนด้วยศีล การควบคุมใจด้วยสมาธิ และการรู้เท่าทันชีวิตด้วยปัญญา ปัญญาวะทนังรักขติ ปัญญานั่นแหลคุ้มครองทรัพย์ได้ และที่สำคัญ ปัญญาคุ้มครองชีวิตเราจากความหลงผิดทั้งปวง